สวัสดีครับตั้งแต่ที่ผมได้ทำคลิปกระสุน เอ็ม แปดห้าห้า ลงไปบน YouTube นะครับคือคลิปนี้นะครับก็จะมีกระแสตอบรับที่ดีเลยนะครับยอดวิวอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่น วิวนะครับผมก็ไล่อ่านคอมเมนต์เกือบทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมก็ได้มาสะดุดตากับคอมเมนต์นี้ครับกระสุนสองวิถีคืออะไรครับมาคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเล่าถึงกระสุนสองวิถีกันครับกระสุนสองวิถีนะครับก็คือกระสุนชนิดพิเศษนะครับที่ฐานใต้หัวกระสุนนะครับก็จะถูกดัดแปลงให้รองรับกับสารเคมีที่เกิดประกายไฟเมื่อยิงออกไปนะครับก็จะทำให้ผู้ยิงรู้ถึงวิถีกระสุนที่จะพุ่งไปในทิศทางไหนนะครับและทำให้ผู้ยิงรู้ถึงวิถีกระสุนว่าจะไปกระทบเป้าหมายหรือไม่นะครับโดยทั่วไปแล้วนะครับกระสุนแบบสายนะครับก็จะแทรกกระสุนสองวิถีไว้ทุกๆนัดที่ห้านะครับกระสุนสองวิถีนะครับตรงหัวกระสุนนะครับก็จะเป็นสีแดงนะครับชื่อเรียกของกระสุนสองวิถีขนาด ห้าจุดห้าหก มิลลิเมตรนะครับก็จะเรียกกันว่ากระสุน เอ็ม แปดห้าหก นะครับแต่ถ้าเป็นกระสุนสองแสงที่ใช้กับ เอ็ม สิบหก เอ หนึ่ง เอช เค สามสิบสาม นะครับก็จะมีชื่อเรียกว่า เอ็ม หนึ่งเก้าหก ครับไอ้กระสุนสองวิถีนี้นะครับก็จะมีอยู่ทุกๆขนาดทุกๆชนิดเลยนะครับตั้งแต่ปืนเล็กไปยันกระสุนปืนใหญ่รถถังเลยนะครับครับว่าเวลายิงออกไปแล้วมันจะส่องแสงในลักษณะไหนนะครับที่เห็นเป็นแสงพุ่งไปนั้นนะครับก็คือกระสุนสองวิถีของปืนกลร่วมแกนรถถังสติงเลย์ครับและแสงที่พุ่งไปชุดนี้นะครับก็คือกระสุนสองวิถีของปืนกลแม็กห้าแปดครับและที่เห็นเป็นแสงลูกใหญ่ๆพุ่งไปนี้นะครับก็คือแสงของกระสุนสองวิถีปืนใหญ่หนึ่งร้อยห้ามิลลิเมตรของรถถังสติงเลย์ครับ
เดี๋ยวเราไปดูกัน
และนี่คือแสงของบั้งไฟพญานาคครับ ไม่เหมือนกันเลยใช่ไหมครับ